ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมมานะครับนอนนะฮะที่เขายายเที่ยงนะครับ ก็ลานกลางเต็นท์ที่ผมนอนเนี่ยครับ ก็เป็นลานกลางเต็นท์ชื่อว่าไร่ทอร์นาโดนะครับ ก็เห็นเขาว่าขึ้นชื่อในเรื่องของลมนะครับ อ่า อย่าว่าลมเลยนะฮะ จากที่ผมดูหลายๆรีวิวนะครับ มันน่าจะเป็นพายุซะมากกว่านะฮะ มันไม่น่าจะเป็นแค่ลมแล้วแหละนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันนะครับว่าเฮ้ยลมมันจะแรงแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าคืนนี้ผมจะโดนยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เต็นท์เล็กๆของผมเนี่ยมันจะเอาอยู่ไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ คืนนี้นะครับ ไป
ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้าด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะครับ เมื่อคืนก็ลม ผมไม่รู้สึกเลยนะ เพราะว่าผมหลับ <laughs> หลับไปตั้งแต่สองทุ่มนะครับ ก็แสดงว่าลมก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ คือมันยังไม่ใช่พายุนะครับ มันยังเป็นลม เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ช่วงฤดูฝนด้วยนะครับ แต่ว่าอากาศโคตรหนาวนะฮะ หนาวมากนะครับ เนี่ย ผมตื่นแล้วนะ แต่ผมยังไม่อยากจะออกนอกเต็นท์เลย คืออากาศมันหนาวอยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็ยังมากับลมอีกนะครับ โอ้ย ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไปก็สำหรับตอนนี้นะครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะครับ เห็นแสงอาทิตย์แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศกันนะครับ แต่เดี๋ยว ผมขอซุกอยู่ในเต็นท์ก่อน สักแป๊บนะฮะ โอ้โหไม่ไหวจริงๆแล้วข้างนอกเกินต้านนะครับ มันหนาวมาก โอ้ย ไม่ไหวนะฮะ ไม่อยากออกนอกเต็นท์เลยนะครับ โคตรหนาว หนาวกว่าตอนที่ผม ไปภาคเหนืออ่าตอนตอนหน้าหนาวอยู่นะครับเพราะว่ามันอยู่ในหุบเขานะครับแล้วก็ลมมันไม่ได้แรงขนาดนี้นะฮะก็ ลมมันแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่อากาศเย็นนะฮะแต่ที่นี่เนี่ยมันมีทั้งลม แล้วมันก็มีทั้งอากาศเย็น พอผสมกันแล้วนะครับ มันเข้าไปในเนื้อเลยนะฮะ มันหนาวมาก เดี๋ยวให้แดดออกสักหน่อยก่อนครับเดี๋ยวผมค่อยไปถ่ายวิวทิวทัศน์ข้างนอกนะฮะโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว โคตรจะหนาวเลยนะ ออกไปแล้วนะครับเมื่อกี้ต้องรีบโดดกลับเข้ามาในเต็นท์เลยนะ โอ้ยเย็น ก็สำหรับวิวทิวทัศน์ที่นี่นะครับสวยงามมากๆเลยอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับก็ใช้เวลาเดินทางมาที่นี่เนี่ยเพียงแค่ ไม่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับผมออกจากบ้านมาเมื่อวานก็บ่ายแล้วประมาณบ่ายสองบ่ายสามได้นะครับก็ผมมาถึงที่นี่เนี่ยประมาณห้าโมงครึ่งนะครับก็ใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณสักตีไปสักสามชั่วโมงนะครับก็ มาถึงที่นี่แล้วนะครับก็สำหรับอ่าพี่ๆที่นี่นะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแล ที่ไร่ที่นี่นะครับก็ใจดีกันมากๆนะครับคอยดูแลเรานะครับคอยเป็นห่วงเรานะฮะแบบเห็นเรามาคนเดียวนะครับเต็นท์เล็กๆอย่างเงี้ยครับเขาก็มาช่วยจับเต็นท์ให้นะครับก็กลัวเต็นท์มันจะปลิวนะครับก็ประทับใจมากๆนะครับแล้วก็พอมาถึงเนี่ยเขาก็จะมีรายชื่อของทุกคนนะครับที่จองไว้นะครับก็จะคอยเช็คชื่อเช็คชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยมาถึงกันยังนะครับก็เมื่อวานเนี่ยผมก็มาถึงเป็น คนแบบท้ายๆเลยนะครับก็ยังดีนะครับที่มีที่นะฮะเหลือไว้ให้เรานะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับก็สำหรับเขายายเที่ยงนะครับใน อดีตนะฮะก็มีเรื่องเล่าอยู่นะครับว่ามีตากับยายนะฮะคู่หนึ่งนะครับได้ขึ้นมาถางป่าสร้างบ้านนะครับปลูกผักปลูกข้าวนะครับแล้วก็หาของป่าอยู่บนเขาเนี่ยลงไปขายนะครับโดยคุณยายเนี่ยจะเดินเท้านะครับนำของป่าที่ได้นะครับรวมถึงผลผลิตในแต่ละวันเนี่ยก็ไปขายที่ตลาดจันทึกนะครับก็เป็นอำเภอสีคิ้วในปัจจุบันนะฮะก็ มาถึงตลาดในเวลาเที่ยงวันเป็นประจำนะครับเมื่อคุณยายเสียนะครับจึงมีการตั้งชื่อเขานี้ว่าเขายายเที่ยงนะฮะโดยประวัตินี้นะครับผมก็หามาจากอากูนะครับผม สำหรับความสูงนะครับบนเขายายเที่ยงเนี่ยก็มีความสูงนะครับจากระดับน้ำทะเลนะฮะประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรนะครับผมก็ไม่สูงมากนะแต่ไม่รู้ว่าลมมาจากไหนนักหนานะครับโอ้ ลมแรงมากนะฮะก็ถ้าเกิดเป็นฤดูฝนนี่ก็ไม่ใช่เรียกลมนะครับก็น่าจะเป็นพายุแหละนะครับแต่ว่าเต็นท์เล็กๆผมนี่ก็เอาอยู่นะครับก็ไม่ปลิวไปไหนนะฮะก็ถือว่านิ่งใช้ได้เลยนะครับนอนสบายทั้งคืนเลยนะครับแล้วก็หน้าเต็นท์ของผมตอนนี้นะฮะก็หันหน้าไปทาง ทิศตะวันตกนะครับซึ่งถ้าเป็นตอนเย็นเนี่ยนะฮะก็จะเห็นพระอาทิตย์นะฮะกำลังตกดินนะครับแบบสวยงามมากนะครับก็เสียดายนะครับที่ผมมาถึงเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยลับไปแล้วนะครับก็ไม่ทันนะฮะ ก็เราสามารถนะครับมองเห็นนะครับวิวทิวทัศน์ของลำตะคองนะครับ ได้จาก ทิศตะวันตกนี้นะฮะก็เป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะครับผม ก็สำหรับห้องน้ำห้องท่าที่นี่นะครับก็ บอกว่าค่อนข้างที่จะพอนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะก็มีจำนวนหลายห้องมากๆนะครับก็ที่เห็นนี่คือมีฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีอีกฝั่งหนึ่งอีกแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะมีจำนวนห้องน้ำที่น้อยกว่า นะครับผมแล้วก็สำหรับที่นี่นะฮะสัญญาณ Wi-Fi นะครับก็คือ Wi-Fi ฟรีของทางร้านเนี่ยยังไม่มีนะครับก็เสียใจด้วยนะครับสำหรับชาวโซเชียลนะฮะแต่ว่าสัญญาณเน็ตนะครับก็พอมีบ้างนะครับอย่างผมใช้ True เนี่ยนะฮะก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับผมอย่างตอนกลางวันเนี่ยโอ้โหอากาศดีแล้วก็สัญญาณเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าเมื่อคืนไม่ค่อยจะมีนะฮะสำหรับค่าบริการที่นี่นะครับก็เพียงท่านละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อ ต่อต่อคนนะฮะต่อคนเออแล้วก็ สำหรับใครที่จะกางทาร์ปเพิ่มนะครับก็ ต้องจ่ายเพิ่มนะครับเพราะว่ามันก็จะไปกินพื้นที่นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวคนอื่นนั่นเองนะครับก็คือทาร์ปเพิ่มที่ยื่นออกมาจากเต็นท์เรานะครับก็มีพื้นที่เท่ากับเต็นท์หลังนึงเลยนะฮะก็เราก็เห็นใจนะครับทั้งทาง ของนักท่องเที่ยวแล้วก็ทั้งทางของทางลานนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ
ก็สำหรับตอนนี้นะฮะผมก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับกลับกรุงเทพนะครับ ก็ตั้งใจว่านะครับจะมา โต้ลมนะครับที่เขายายเที่ยงนะฮะก็ ไม่มีลมแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ มันไม่ใช่หน้าฝนด้วยแหละนะครับ แต่ว่า อยากจะบอกว่าอากาศเนี่ย หนาวมากนะฮะก็ลมบวกอากาศเย็นด้วยนะครับทำให้แบบโอ้โห นี่ขนาดแดดออกเปรี้ยงขนาดนี้นะครับ ก็ ยังเย็นอยู่เลยนะฮะก็โอเคนะครับ เก็บเต็นท์นะครับ เตรียมตัวกลับบ้านกันนะครับไป
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
It's too late to try to go.